สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการบ้านคณิศรค่ะ ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่นี่นะคะเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ แล้วก็โดยรอบนี้ค่ะยังมีทั้งร้านค้าสะดวกซื้อ อยู่ใกล้นะคะกับโรงเรียนบ้านหนองข่าค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้มากๆเลยกับวัดหนองข่าด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆเลยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา จอดรถได้ประมาณ สี่ คันเลยค่ะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ โดยรอบเนี่ยก็จะมีสวนขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม พอเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัวใหญ่นะคะ โต๊ะรับแขกค่ะ ชั้นวางทีวี ตู้เก็บของต่างๆนะคะ ลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ก็ยังสามารถจัดวางทำเป็นโซนค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โซนครัวค่ะ มีการกั้นแบ่งนะคะ โดยประตูด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเปิดออกไปค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถจัดทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นล่างนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ ชมชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ตามเลยขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีพื้นที่เล็กน้อยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นมุมพักผ่อนค่ะ หรือว่าจะจัดตั้งเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าโต๊ะเรียนหนังสือสำหรับเด็กๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เนยจะพามาชมค่ะ ห้องนอนแรกกันก่อน นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดที่กว้างขวางค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าค่ะ ความพิเศษก็คือจะมีประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ ที่สามารถเดินออกไปเนี่ยเป็นระเบียงหน้าบ้านได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ อีกสองห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะสำหรับความพิเศษนะคะ ห้องนึงเนี่ยเขาจะมีระเบียงด้วย ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจัดทำห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนค่ะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรือว่าจะดัดแปลงค่ะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทำเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ อยู่กลางตัวบ้านเลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันให้สมาชิกภายในบ้านสามารถใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านคณิศร เริ่มต้นบนทางหลวงยุทธศาสตร์สัตหีบพนมสารคาม จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านหนองข่าหนึ่ง ขับตรงไปในซอยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook JAssetManagement หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ